พกเงินมาจักบาทเฮ็ดงาน
ฮะ
พกเงินมาจักบาท
โอ้ย มาเฮ็ดงานมันสิได้พกเงินพกหยัง เงินเช็คมีอยู่ 200 บ่ได้ซื้อหยังดอก 260 กับเงินเหรียญอีก มีบัตรเติมเงิน แล้วก็เงินมาเฮ็ดงานน่ะ พกมาหลายก็คือเก่า บ่ได้ใช้ ชีสนุพงษ์ คือเก่า นี่ก็บ่ได้ใช้ครับ 500 ดอลลาร์ พกมาหลายก็ส่ำนั่นล่ะ บ่มีตลาด บ่มีร้านค้า บ่มีฮอดรถไอติมแล่นเข้ามาหา เบิ่งดูพุ้น สิให้ซื้อไสพุ้น ไกลๆ กับปั๊มน้ำมันร้านค้า เทิงๆ นี่ก็มีแต่ป่าสตรอเบอรี่ ไปทางพุ้นก็เป็นสุสานบัดนี้ สิเอาอีหยังมาซื้อ